นอกกระแส The Series วันนี้ก็ยังคงอยู่กับซีรีส์ของ Gundam OO โดยคราวนี้ก็จะเป็นแก๊ง Trinity นะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายแล้วกัน แต่ว่าในช่วงแรกนะครับ ปรากฏออกมาเหมือนกับจะเป็นฝ่ายดี เพราะว่าสังกัด Celestial Being เหมือนกัน เหมือนกับของกลุ่มตัวเอกทั้ง 4 ตัวนะครับ คือเซสนะล็อกออนฮาเลลูยาแล้วก็เทียเรีย ตอนแรกกลุ่มนี้ที่เป็น Trinity นะครับสามพี่น้องที่ผมขอเรียกมันว่าแก๊งสามช่านะ ก็คือปรากฏออกมาเหมือนจะเป็นตัวที่ดีออกมาช่วยนะครับกลุ่มของ Celestial Being ทั้ง 4 คนนั้นนะในช่วงที่แบบ เพลี่ยงพล้ำนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็คืออุดมการณ์จะเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นว่ากลุ่มนี้แม้จะสังกัด Celestial Being ที่เน้นในเรื่องของการต่อต้านสงคราม แทรกแซงเพื่อหยุดยั้งสงครามก็ตาม แต่ว่าเจ้า 3 ตัวนี้มันดันทำเกินกว่าเหตุนะครับ ก็คือมันไม่ได้แค่เข้าไปหยุดยั้งสงครามไงมันเข้าไปเหมือนกับเหมือนจะก่อสงครามด้วย เป็นพวกบ้าการสงครามระดับหนึ่งนะ โดยเฉพาะเจ้าน้อง คนรองนะครับ อย่างมิคาเอล ทรินิตี้แล้วก็น้องสาวคนเล็กอย่างนีน่าทรินิตี้ ซึ่งจะบอกว่าคนพี่อย่างโจฮานทรินิตี้เนี่ยแม้จะใจเย็นที่สุดในกลุ่มก็ตามนะครับ แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ห้ามน้องเลยทั้งสองคน จะบอกว่าในซีรีส์กันดั้มหลาย ๆ ซีรีส์นะครับจะมีแก๊งที่เป็น 3 คน 4 คนเนี่ยเสมอนะ แล้วก็ทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันมักจะประกอบไปด้วยของทั้ง 3 type ในเกมนี้ ประกอบไปด้วยสายแท้งโจมตีแล้วก็ support เสมอ สายแท้งพี่ชายคนโต ก็จะเป็นหุ่นตัวนี้นะครับกันดั้มโทนไอ ที่มี ability หลักๆนะครับก็คือจะมี GN Field แล้วก็มีการ Recharge EN เหมือนกับทุกตัวนะครับในซีรีส์ของ Double O มี Max HP เพิ่มเติม สกิลหลักก็จะเป็น GN Launcher แล้วก็มีเสริมเป็น Beam Saber กับ Beam Rifle ผู้ขับขี่อย่างโจฮาน Trinity นั้นก็จะมีความสามารถ Force Guard ลด damage ได้ แล้วก็มีการเสริมในส่วนของเข้าไปสนับสนุนนะครับการป้องกัน มีเพิ่ม reaction ในการหลบหลีก แล้วก็สังกัด Celestial Being เพิ่ม damage ลด damage หุ่นสายทำลายล้างของน้องชายคนรอง ก็คือ Gundam Tone Sway มี ability ที่คล้ายๆกันก็คือ Charge EN มี GN Field แล้วก็เพิ่ม damage นะครับ สกิลหลักก็จะเป็น GN Fang GN Fang นี่ถือว่าเป็น funnel ในรูปแบบของที่เป็นคล้ายๆกับกรงเล็บอะเนาะออกไปทำลายล้างนะครับ ก็คือเป็นสังกัดเฉพาะของ Gundam Double O เลย โดยเป็น 2 แบบนะครับ Melee กับช็อต แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นกันดั้มที่แปลกก็คือไม่ได้ใช้ดาบที่เป็น Beam Saber นะ แต่ว่าจะใช้ดาบยักษ์ Buster Sword แทนตามรูปที่มันถือเลยนะ ผู้ขับขี่เป็นน้องชายคนรองอย่างมิคาเอล ทรินิตี้ตัวนี้ถือว่าบ้าพลังที่สุดในกลุ่มแล้วนะ ค่อนข้างจะบู๊แหลกลานนะ ก็สมกับเป็นสายดาบ มี Attack Burst นะครับ เพิ่ม damage แล้วก็มีเพิ่ม damage ที่ทำได้ เพิ่ม melee แล้วก็สังกัด Celestial Being ลำสุดท้ายก็จะเป็นหุ่น support อย่างกันดั้ม โทนได้ของน้องสาวคนเล็กเหมือนกันนะครับ มีฟื้นฟู EN GN Field แล้วก็มี Max EN skill หลักก็จะเป็น GN Handgun นะครับ ปืนพก แล้วก็มี Shield Pod กับ Beam Saber คนขับน้องสาวคนเล็กนี่จะบอกว่ามีวีรกรรมเยอะมากๆนะ ทั้งเรื่องของการบ้าผู้ชายที่พบกันครั้งแรกกับกลุ่ม Celestial Being นะครับ ก็เข้าไปจูบเจ้าเซสนา FCA เลย และยังมีวีรกรรมทำบาปมหันต์ก็คือไม่ได้แค่สังหารนะครับทหารในสนามรบ แต่ยังลามไปถึงพวกประชากรพลเรือนด้วยนะครับ แค่ความอิจฉานะ เพราะว่านั้นไปเห็นกลุ่มพลเรือนที่แบบจัดปาร์ตี้นะครับ แล้วตัวเองต้องออกไปรบก็เลยอิจฉาแค่ก็เลยแบบไปยิงใส่นะทำให้เกิดการตายค่อนข้างเยอะ มี skill ในการลดปริมาณการใช้ EN แล้วก็ support ได้มีการเพิ่ม range สังกัด Celestial Being ก็ทั้ง 3 ตัวละครนี้จะได้รับผลกรรมยังไงก็สามารถไปดูได้นะครับ ทางช่องเด็กขับ ของทั้งภาค 1 และภาค 2 ของ Gundam Double O นั่นเอง เดี๋ยวไปดู skill หุ่นของทั้ง 3 ตัวกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาตัวแรกกันก่อนนะครับ เป็นตัวแท้ง พี่ใหญ่แห่งกลุ่ม การโจมตีของแก๊งนี้จะเป็นลักษณะของสีแดงนะ เหมือนกับ บอกชัดเจนนะว่าเป็นตัวร้ายที่อุดมการณ์ไม่ตรงกันกับ กลุ่มนะครับ Celestial Being ที่ต้องการหยุดสงคราม แต่กลุ่มนี้มันกลุ่มแบบบ้าสงครามอ่ะ
やってやんよ。
อันนี้ก็เป็น funnel นะในรูปแบบของ เวอร์ชัน Double O ที่เรียกกันว่าแฟง เดี๋ยวมาดูอาวุธอื่นกันบ้างนะครับ Beam Rifle
もらった。
แล้วก็ เจน Shield Pod การยิง missile ออกจากไหล่ แล้วก็คนสุดท้าย อันนี้มันเป็นฟันเนลเหมือนกันเนาะน้องใช้ดาบดีกว่า ตัวนี้ค่อนข้างเด่นเรื่องของดาบที่แปลกกว่าเพื่อนเนาะ Buster Sword
破壊して蹂躙して殲滅してやる。逃がすかよ。
อันนี้ใส่การพูดก็บ้าพลัง เหมือนพวกคลั่งอ่ะ Berserker ก็ประมาณนี้กับแก๊งสามช่าสามพี่น้อง Trinity แห่งกันดั้ม Double O ซีรีส์นอกกระแสครั้งหน้าจะเป็นซีรีส์ไหนตัวละครอะไรก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ